สวัสดีครับ Autospinn วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์นะครับว่าต้องเลือกยังไงให้ตอบโจทย์การใช้งานของเรามากที่สุด และเลือกยังไงให้ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ 90% ของรถที่วิ่งอยู่ในประเทศไทยนะครับผมเชื่อว่าติดฟิล์มกรองแสงเกือบทุกคันนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะครับหากเราไม่ติดฟิล์มเนี่ยแน่นอนว่าแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาในรถเนี่ยก็จะทำร้ายผิวหนังของเรานะครับแต่การที่เราจะเลือกฟิล์มเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าพฤติกรรมการขับขี่ของเราเนี่ยแตกต่างกันนะครับบางคนใช้รถตอนกลางวันเป็นหลักบางคนใช้รถตอนกลางคืนเป็นหลักหรือว่าบางคนเนี่ยใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเลือกฟิล์มเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับซึ่งฟิล์มที่เรานิยมติดกันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบครับก็คือฟิล์มใสนะฮะอันนั้นก็เหมาะสำหรับพวกรถซิ่งที่อยากโชว์ภายในนะครับแล้วก็ฟิล์มทึบนะครับซึ่งฟิล์มทึบเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่3เบอร์นะฮะนั่นก็คือเบอร์40ก็จะใสหน่อยแล้วก็เบอร์60ประมาณกลางๆแล้วก็เบอร์80อันนี้จะทึบนะฮะเบอร์ 40 เนี่ยเหมาะกับการใช้งานสำหรับคนที่อยากโชว์ภายในนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใช้รถตอนกลางคืนเป็นหลักนะครับส่วนเบอร์ 60 เนี่ยก็เหมาะสำหรับทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะฮะให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวด้วยเมื่อเราอยู่ในรถนะครับแล้วก็เบอร์ 80 เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ขับรถตอนกลางวันเป็นหลักนะครับเพราะว่าฟิล์มเขาจะค่อนข้างทึบนะฮะถ้าเอามาใช้ตอนกลางคืนด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะมืดเกินไปนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกประมาณ 60 ครับเพราะว่า 60 เนี่ยเหมาะสำหรับทั้งกลางวันและกลางคืนนะฮะแล้วก็ยังได้ความรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวด้วยซึ่งข้อดีของฟิล์มนะครับนอกเหนือจากการกรองแสงและกรองรังสี UV ต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หลายท่านมองข้ามไปนะฮะคือฟิล์มที่ดีจะต้องปลอดภัยด้วยใช้แล้วปลอดภัยปลอดภัยยังไงนะฮะเมื่อเราขับรถไปชนนะฮะเศษกระจกเนี่ยจะต้องไม่กระเด็นเข้ามาในตัวรถนะฮะบาดหน้าบาดแขนบาดขาเรานะฮะแล้วก็ต้องป้องกันการโจรกรรมด้วยนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพก็มีอยู่มากมายนะครับบางทีเราไปจอดรถเอาไว้ข้างทางนะฮะโดนทุบกระจกนะครับเพื่อขโมยสิ่งของภายในรถของเราหรือหนักกว่านั้นก็คือขโมยรถไปทั้งคันเลยนะฮะหรือบางทีขับไปแล้วเนี่ยโดนหินปากระจกนะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่เกิดความปลอดภัยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพเพียงพอเนี่ยจะสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับฟิล์มกรองแสงนิรภัยของ Aestoma นะครับซึ่งเขาเคลมเอาไว้นะฮะว่าฟิล์มของเขาเนี่ยมีความหนามากกว่าฟิล์มปกติทั่วไปถึง 4 เท่าเลยทีเดียวนะครับซึ่งฟิล์มปกติทั่วไปเนี่ยมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 2 มิลนะครับแต่ว่าฟิล์มของ Aestoma เนี่ยเขามีความหนาอยู่ที่ 4 มิลเลยทีเดียวนะครับและเขาก็ยังใช้โพลีเอสเตอร์ร่วมกับเซรามิกเข้าไปในชั้นฟิล์มนะฮะทำให้ฟิล์มของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็มีความเหนียวความหนามากกว่าฟิล์มปกติทั่วไปนะครับซึ่งฟิล์มนิรภัยกรองแสง Aestoma นะครับเขายังผ่านการทดสอบความทนทานต่อแรงกระแทกภายนอกทุกชนิดนะครับช่วยยึดกระจกที่แตกร้าวเนี่ยให้เป็นแผ่นเดียวกันเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับสำหรับฟิล์มนิรภัยกรองแสง Aestoma นะครับเขาก็ยังมีค่าความทึบให้เลือกอยู่ 3 เบอร์นะครับได้แก่เบอร์ 40 60 และ 80 นะครับ ด้านบนนะฮะก็คือเบอร์ 40 นะครับเราจะมองเห็นภายในรถเนี่ยชัดเจนกว่าเบอร์อื่นๆนะครับเพราะว่าแสงสว่างเนี่ยจะสามารถส่องผ่านเข้าไปได้ถึง 52% นะครับแล้วก็แบบที่2นะฮะคือ 60% นะครับแสงสว่างจะส่องผ่านเข้าไปได้อยู่ที่ 21% นะครับแล้วก็แบบที่3นะครับ 80% มาแบบทึบๆเลยนะฮะแสงสว่างจะส่องผ่านเข้าไปได้อยู่ที่ 9% นะครับซึ่งเบอร์ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันคือเบอร์ 60 นะฮะเพราะใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับและทั้ง 3 เบอร์นี้เนี่ยเขาก็จะมีค่าความหนาของตัวฟิล์มเนี่ยอยู่ที่ 4 มิลนะฮะและก็ยังป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99% ทั้ง 3 เบอร์นี้เลยนะครับ และถึงแม้ว่าฟิล์มของเขาเนี่ยจะมีความหนาถึง 4 มิลนะฮะแต่ว่าก็ไม่ทำให้ไปรบกวนสัญญาณต่างๆของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ GPS สัญญาณ Wi-Fi หรือแม้แต่สัญญาณ Easy Pass นะครับก็เข้า Easy Pass ได้สบายๆเลย และคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะฮะเขาก็ติดฟิล์มนิรภัยกรองแสงของ Aestoma นะครับค่าความทึบอยู่ที่ 60% นะครับเมื่อเรามองจากภายนอกเข้าไปภายในเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นภาพแบบลางๆนะฮะก็ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวนะครับในเวลากลางวัน ส่วนเวลากลางคืนเนี่ยคนภายนอกมองเข้าไปข้างในไม่เห็นเลยนะให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากๆนะครับส่วนผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถเนี่ยเมื่อมองจากภายในออกมาภายนอกนะฮะทัศนวิสัยในการมองเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับและถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Aestoma นะครับซึ่งเขาก็มีสาขาทั้งในกรุงเทพปริมณฑลรวมไปถึงต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ตามหน้าจอนี้แล้วกันนะครับผมและเขาก็ยังรับประกันแบบยาวๆถึง 7 ปีเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่ารับประกันนานมากๆนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ